ลัคนาราศีมังกรเรื่องที่ทำแล้วจะดีในเดือนกันยายน 2568 ครับหลักๆก็ 3 เรื่องจาก 3 ดวงดาวครับอันดับที่1ครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดีครับเกณฑ์แรกอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนมรณะฉะนั้นเดินทางแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางแล้วมีโชคมีลาภครับทำแล้วดีอยู่แล้วนะครับที่สำคัญเดือนนี้หมายถึงเกี่ยวข้องกับมรดกทรัพย์สินนะครับจะรีบแก้รีบเคลียร์รีบเจรจาต่างๆในครึ่งแรกคุณจะเจรจาได้สำเร็จได้รับสิทธิประโยชน์ผลมรดกทรัพย์สินด้วยนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับแล้วก็ใครทำธุรกิจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ชะตาเปิดแล้วนะครับปิดยอดขายได้เงินก้อนนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับดาวพระพุธเนี่ยย้ายตามเป็นมหาอุดเกษตราธิบดีฉะนั้น ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับทำสิ่งใดก็สำเร็จ พระพุธเป็นเจ้าเรือนอริด้วยฉะนั้นทุกการแข่งขันนะคุณคือที่1ครับงานองค์กรงานประจำงานบริษัท แข่งขันคุณคือผู้ได้รับเลือกนะครับการเลือกขั้นตำแหน่งเป็นที่สุดของคุณก็คืออันดับที่1นะครับทำแล้วดีทำเลยเรื่องของการทำงานทุ่มเทนะครับการค้าขายก็หมายถึงว่าจะค้าขายดีกว่าคู่แข่งนั่นเองครับค้าขายอะไรก็แล้วแต่คุณจะ มียอดขายรายได้ที่ดีที่สุดนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับที่สำคัญมีเกณฑ์ ทำเรื่องของธุรกิจออนไลน์ด้วยครับใครค้าขายดีอยู่แล้วลองเปิดเรื่องของออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียดูนะครับ จะมีชื่อเสียงลูกค้าบอกต่อด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องครับอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนิดนึงครับ พระศุกร์มาตกเรือนมรณะครับไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะครับแปลว่ามีเงินดีมากๆเพียงแต่ระมัดระวังควบคุมรายจ่ายนิดนึงครับแล้วก็ดูแลความถูกต้องของการเงินตัวเลขนิดนึงครับบางทีงานดีเงินดีอยู่แล้วเราประมาทเลินเล่อเรื่องของการทำบัญชีครับเตือนตัวเองนิดนึงครับทำแล้วดีทำเลยนะครับดูดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ ลัคนาราศีกุมภ์เรื่องที่ทำแล้วจะดีในเดือนกันยายน 2568 ครับหลักๆก็ 3 เรื่อง 4 ดวงดาวครับอันดับที่1นะครับดาวอาทิตย์ครับเจ้าเรือนปัตตานีเป็นเกษตราธิบดีครับเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกเนี่ยความรักดีแล้วก็มีโชคมีลาภจากการลงทุนการค้าขายหยิบจับทำอะไรทำให้เต็มที่เรื่องของการทำธุรกิจนะครับดวงชะตาเปิดนะครับทำแล้วหรือว่าธุรกิจมันเติบโตอย่างก้าวกระโดดทำแล้วเร็วๆนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการทำงานองค์กรช่วงนี้มักได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะครับ ทำแล้วดีทำเลยนะครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับดาวพระพุธเนี่ยย้ายตามเป็นมหาอุดเกษตราธิบดีฉะนั้น สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำลองทำดูในเดือนนี้เป็นต้นไปครับงานอะไรที่อยากจะลองทำคิดอย่างเดียวไม่พอครับทำเลยนะครับธุรกิจสินค้าบริการตัวไหน วางแผนไว้แล้วไม่ได้เริ่มหยิบจับเริ่มในเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะทำได้ราบรื่นสำเร็จแล้วก็รวยเร็วนะว่าดวงรุ่งนะ ธุรกิจรุ่งเรืองเร็วมากๆครับดวงลูกค้าอุปถัมภ์ด้วยนะครับช่วงนี้ค้าขายแล้วเติบโตได้ดีนะครับการทำงานองค์กรงานประจำช่วงนี้ทำสิ่งยากคุณทำได้นะครับลองทำดูครับมีโอกาสก้าวหน้าเด่นนะครับ เรื่องที่3ครับอันนี้เป็นเรื่องระวังนิดนึงครับดาวอังคารจะย้ายมาตกที่เรือนมรณะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความวู่วามครับเรื่องของการเจรจากับเพื่อนร่วมงานอะไรนิดนึงต้องระวังบางทีเรา หวังดีนะครับแต่อาจจะพูดเร็วไปหน่อยจะมีปัญหาความขัดแย้งกันได้ฉะนั้นคิดดีๆก่อนพูดแล้วก็พยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้ทุกการเจรจาดูแลความ สมานฉันท์กับคนในบ้านด้วยนะครับแค่ระมัดระวังตัวเองนิดหนึ่งครับเตือนตัวเอง รู้ดวงก่อนย่อมดีกว่าครับทำแค่นี้ดีแน่นอนครับรู้ดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ ลัคนาราศีมีน เรื่องที่ทำแล้วจะดีในเดือนกันยายน 2568 ครับหลักๆก็ 3 เรื่อง 3 ดวงดาวครับอันดับที่ 1 ครับ ดาวอาทิตย์ในครึ่งแรกเป็นเกษตราธิบดีนะครับช่วงนี้ดวงชะตาผู้ชนะครับทำสิ่งใด อุปสรรคน้อยทำสิ่งใดก็สำเร็จอุปสรรคปัญหาติดขัดล่าช้าก่อนหน้านี้แก้ไม่ได้ปัญหาการงานปัญหาชีวิต จะแก้ได้ในเดือนนี้นะทำแล้วสำเร็จรีบหยิบจับทำเลยนะครับทำแล้วดีทำเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการค้าขายจะสามารถแข่งขันได้ดีช่วงนี้การเจรจากับลูกค้าก่อนหน้านี้ติดขัดล่าช้าไม่ตัดสินใจช่วงนี้ลองติดตามลองถามนะครับเสนอกับลูกค้าแล้วจะขายได้นะครับยอดขายปิด รายได้กำไรดีนะครับเรื่องที่2ครับดาวพระพุธย้ายตามเป็นมหาอุดเกษตราธิบดีฉะนั้น มีเกณฑ์เรายกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วดีขึ้นนะครับบางท่านทำงานองค์กรทุ่มเทในการทำงานเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสเติบโตในสายงานวิชาชีพที่ดีครับการค้าขายจะค้าขายดีขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปแล้วก็มีโอกาสแตกยอด ต่อแตกหน่อธุรกิจได้ด้วยธุรกิจเติบโตนะ ขยับขยายต่อยอดธุรกิจสาขาได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ต้องเตือนนิดหนึ่งครับช่วงนี้ครึ่งเดือนหลังครับดาวพระศุกร์มาตกเรือนอริครับช่วงนี้ การเจรจาทำธุรกิจธุรกรรมเรื่องของการเงินขอให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงครับบางทีเราประมาทพลาดพลั้งไปในนิดนึงครับงานดีเงินดีอยู่แล้วแต่อย่าลืมดูแลความถูกต้องของการเงินตัวเลขให้ดีนิดนึงครับ เตือนตัวเองไว้ก็จะผ่านไปได้โดยดีนะครับ ทำแล้วดีทำเลยนะครับรู้ดวงวิชาโหราศาสตร์ประยุกต์ใช้ชีวิตประจำวันคุณได้ครับเสริมดวงชะตาคุณให้ดีขึ้นทั้งการงานการเงินดวงดีมีโชคมีลาภกันนะครับ